สวัสดีครับ วันนี้เลี้ยงแพะแบบบ้านๆนะฮะก็มานำเสนอคลิป เช่นเคยนะครับผม ต้องบอกว่าเช้านี้ก็เป็นที่ น่ายินดีนะครับผม ที่เราได้สมาชิก ใหม่เมื่อคืนนี้นะครับผม มีอาการเจ็บท้องจะคลอดลูกนะฮะเฝ้าดูถึงเที่ยงคืนนะครับผม แต่ก็ ไปพักสัก ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าครับ ก็เผลอหลับไปนะครับ ตื่นเช้ามาก็ได้สมาชิกใหม่นะฮะเป็น แพะน้อย ตัวผู้นะครับผม เราไปชม ภาพเหตุการณ์ดังกล่าวตอนเช้านะที่เห็นแพะคลอดมาแล้วนะครับผม ลูกแล้วก็ หานมกิน เองได้นะฮะ เริ่มกระโดดแล้วครับ ถือว่า ออกไม่กี่ชั่วโมงก็ แข็งแรงนะครับ ลูกน้อยตัวนี้เป็นตัวผู้นะฮะ สีขาวหัวก็ออกสีน้ำตาลนะครับปนดำ ก็ ถือว่าได้สมาชิกใหม่นะฮะในเช้าวันนี้นะครับผม ซึ่งลักษณะโดยรวมนะฮะ ความคุ้นเคยแล้วก็ การให้กินนมนะฮะถือว่าแม่เขาก็ ปกตินะฮะคือให้ให้กินนมลูกให้ลูกได้กินนมนะฮะ เคสนี้ก็ถือว่า ทั้งแม่และลูกแข็งแรงนะครับผม ลูกก็จะ หานมกินอยู่นะครับผม เข้าใจว่าลูกน้อยน่าจะคลอดตอนประมาณสัก เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะครับผม ก็ ตื่นเช้ามาก็จะ พบเลยครับผม ก็ถือว่าแข็งแรงนะฮะทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ แม่แพะตัวนี้คือ แม่แพะสาวท้องแรกนะครับผม ซึ่งอาการท้องแรกในการเลี้ยงลูกการคุ้นเคยนี่สำหรับบางบางตัวนะฮะอาจจะมีปัญหาเรื่องให้กินนมนะฮะ แต่ดูสภาพโดยรวมแล้วแม่แพะตัวนี้ก็เลี้ยงลูกดีนะครับผม ให้ลูกได้กินนม แล้วก็ เหมือนกับดูแลลูก ดีนะครับ ต้องบอกว่าเหตุการณ์ ดังกล่าวนะครับ ลูกน้อยก็พัฒนาการได้ไวนะครับเพียงไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ สามารถลุกขึ้นยืนแล้วก็กินนมแม่ ได้แล้วนะครับผม ส่วน แม่แพะกับลูกแพะ ผมก็ให้อยู่ที่คอกนะครับผม ส่วนที่เหลือนะฮะ ก็ออกมาไล่ทุ่ง หาอาหารธรรมชาติ ตามปกตินะครับผม สำหรับ ผู้ที่ชอบ คลิป ที่นำเสนอนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ